เป็นว่าสิเป็น สองสามสี่ เยอะมาก ฮัลโหล อ่าไม่ออก ออก เมื่ออยู่ว่าไม่ออก อยู่ต่อเป็นอย่างอีก เจ็ดชั่วโมงก็แจ้งละ <laughs> อ่า ก็อนุโมทนาเด้อสุขุสุคนที่ได้มา ร่วมบุญกันในค่ำคืนนี้ เวลาก็สี่ทุ่ม ยี่สิบห้านาทีพอดีพอดี <laughs> บ่ดึกบ่หยังจนเกินไปพอดีเนาะ อ่า แต่แม่นนี่ก็นอน นอน หลับพอดีละซ้ำนี่เพิ่นซุมื้อก็นอนซ้ำนี่ละเนาะเออ เบิ่งหนังแม่เพิ่นซุมื้อแม่นบ่ <laughs> สั่นบ่เบิ่งหนังกับเบิ่งข่าว เบิ่ง อันนี้ข่าวเดียวเนาะเอากันผู้สิเมื่อก็ สมาทานศีลห้า แล้วก็ กล่าวคำลา เนาะ เอา เอาสปอผู้สิเมื่อเด้อผู้บ่เมื่อก็ อยู่เด้บ่ทันได้หนี ก็ เอาอย่าฟ้าวเอาบ่ทันได้อนุญาตเด้นี่ เป็นบาปเด้ บ่ทันได้อนุญาต โอ้ยแม่ซี่อยู่อยู่กับนี่สิฟ้าวเอาโพด เอาก่อนหมู่นี่แหม เอา ว่าพร้อมกันนี่ไว้มะยังพันเตวิสุงวิสุง เออ เอาบ่ว่าบ่ได้เมื่อได้นี่ ว่าแม่ <laughs> ว่าดังๆมะยังพันเตวิสุงวิสุงนะอาราธนาศีล ว่าโลดว่าเสียงนั่นบ่ต้องใส่ไมค์ดอก เออ
เอารัตนาสิงหาพร้อมกันเด้อ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสลานีนาสหะ ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสลานีนาสหะ ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสลานีนาสหะ ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิติตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคติยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุพันเต
สีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สา ธุ
เอ
พันเต
วังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุ ความปรารถนาที่ตั้งไว้แล้วจงสำเร็จทุกประการเทอญ
สา
อิจิตังนิตังตุมังกิปเมวะสมิจตุสพเพปุเรโนสังกปา จันโทปนารโสยถา มณิโชติรโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจาวุตาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะรั ง
สาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ
ไหว้พระพร้อมกันเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อ้าวสุขกายสุขใจอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อ เอาเอาบานนี้ผู้ใดเสียวแม่ผูก แขนลูกหลานผูกแขนตอนพี่ตอนน้อง